อะได้ ใส่ชุดไปซื้อข้าวนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อข้าวสารนะคะ ข้าวสารหมด นี่ชุดไปห้างนะคะ <laughs> ความเหลืองต้องมาความเหลือง พี่แตมยังไม่ไปรอก่อนให้พ่อขนของขึ้นรถก่อน โอ้โน มันดีดีจริงๆนะจ๊ะ ชุดตาม้าหรือเปล่าเนี่ย ชุดตาม้าหรือเปล่าเนี่ย พี่แตมรอก่อน รอพ่อเรียกก่อน เดี๋ยวพ่อกำลังขึ้นรถก่อน ซื้อของสดให้เด็กๆด้วย อ๋อหนอ อ๋อหนูเดี๋ยวหมอนตกเดี๋ยวหมอนตกนะ อ๋อหนอ แต่ละตัวลีลาไม่ธรรมดา อ๋อหนอ อ๋อหนอโอ้โหมือโอ้โห โอ้โหคุมโปงคุมโปง <laughs> ถ่ายใครดีเนี่ยถ่ายใครดีเนี่ย พี่แตมก็รู้มากจริงๆเลย ชุดลื่นใส่สบายนะคะ เนื้อเย็น อันนี้เป็นผ้าไมโครค่ะ จ้ะจ้ะหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับก่อน จะไปหวัดดีครับก่อน อยากไปไหมอยากไปหวัดดีครับหวัดดีครับรอหวัดดีครับทูจ้าแม่ก่อนทูจ้าแม่ก่อน จะไปไหมจะไปทูจ้าดีๆ ไม่ ทูจ้า เปีย ไม่ หวัดดี เดี๋ยวนี้หญิงเหรอหวัดดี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 โอ้เด็กน้อยต้องมีมารยาทนะลูก น่ารักจังเลยยนี่ <laughs> ไป รอทีละตัวทีละตัว เปีย ดีดอะไรหนักหนาล่ะลูก แค่ไปซื้อข้าวสาร ไป เมอเตรียมของแล้ว รอลูกรอ ปล่อยเด็กเลยได้ไหมคะ นั่งลง นั่งลง เปียไป ไปแล้ว เฌอแตมไป ไปแล้ว ใครเขาอนุญาตให้หนูเอาไปล่ะลูกเอามือไป